ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ วันนี้ก็คลิปเมื่อกี้เนี่ยเราก็แนะนำในส่วนของมีดแข่งขันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นงานแบ่งปันจากพี่ช่างค่ะ ก็จะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF มา4เล่มนะคะ แล้วก็จะเป็นเหล็กแหนบที่หลุดจองนะเป็นทรงบาลังตรงนี้เนี่ยมาแบ่งปันให้พี่ๆกันนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดของเรานะคะ จะรับประกันงานมีดทุกเล่ม และทางร้านเรามีบริการส่งฟรีนะคะ และก็มีเก็บปลายทางให้ด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้สำหรับการเก็บเงินปลายทางเนี่ยต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ เพราะว่าทางไปรษณีย์เนี่ยจะคิดค่าบริการเก็บเงินปลายทางนะคะกับทางร้านเรา แต่ค่าส่งเนี่ยทางร้านเรายังออกให้อยู่นะคะ ตรงนี้สำหรับพี่ๆที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเก็บเงินปลายทางแล้วต้องบวกเพิ่ม 50 บาท แล้วบอกว่าส่งฟรีทางร้านเราส่งฟรีนะคะสำหรับเงินโอนนั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นปลายทางเนี่ยต้องแจ้งให้ชัดค่ะว่าทางไปรษณีย์จะหัก เปอร์เซ็นต์นะคะจากมีดของเราหรือว่าหักค่าบริการของการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานะคะ ตรงนี้เล่มที่ 1 นั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 4.9 นิ้วนะคะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 เหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นะคะสำหรับเล่มนี้ไม่มีรอยลายเส้นนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกนั่นเองค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 2 ค่ะ ที่เป็นทรงใบกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะสำหรับพี่ๆที่เน้นในเรื่องของการฟันไม้หนักนะ หรือว่าใช้งานหนักๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถดูเป็นใบใหญ่ทรงกว้างตรงนี้ได้เลยสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.7 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิลกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับเล่มที่ 1 และเล่มที่ 2 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้จะเน้นในเรื่องของ การใช้งานหนักๆเลยนะ สเปคค่อนข้างดีแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างได้ด้วยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12.4 นิ้วนะคะ สันหนา 10 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะคะ สันหนา 9 มิลกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วและด้าม 5.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ของเราที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ วันนี้ก็จะมีมา 6 เล่มค่ะ แล้วก็จะเป็นงานทรงบาลังบ้องนะคะ ตรงนี้ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานหนักๆได้เลยงานเป็นงานหลุดจองนะคะ ตรงนี้ก็จะเอามาแบ่งปันให้ PPFC ต่อกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 ของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 16.5 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วและด้าม 6.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ กับบาลังไซส์ใหญ่นะคะ กึ่งดาบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถใช้งานหนักได้นะ ตัดไม้ได้นะ หรือว่าจะเป็นตาไม้ไผ่ได้นะคะ ตรงนี้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 16.7 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นบาลังกึ่งดาบนะ เป็นด้ามบ้องนะคะ ตรงนี้เป็นงานหลุดจอง วันนี้ก็มาแบ่งปันให้กับ PPFC ต่อกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจมีดเล่มไหนอยากได้เล่มไหนจับจองเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทยจะมีรูปภาพ และก็รายละเอียดมีดนะที่ชัดเจนให้กับ PPFC ได้ชมหรือว่าได้ดูกันนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเข้า add LINE ใช้เบอร์โทรนี้ add LINE เพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ ตรงนี้ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ